สวัสดีค่ะโมนาพาแซบ by โมนาค่ะวันนี้โมนา ได้แดด วันนี้มาตัก เขาเรียกว่าอะไร มา คือวันนี้ซักผ้าเป็นวันซักผ้าเนาะวันนี้ซักผ้าแล้วก็ตากผ้าเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวโมนาก็จะพับผ้าเนาะเพราะว่าเมื่อกี้ พับผ้า พับผ้าไปก็จะคุยกันไปเนาะโมนาจะชวนคุยเรื่องอะไรโมนาก็อยากจะชวนคุยทั่วไปอิเละเขะขะเนาะอิเละเขะขะ คุยกันไปพับผ้าไปเนาะ ได้สักเรื่องได้สักเรื่อง ได้สักเรื่องเป็นเป็นอ่าเป็นแนวทางหรือว่าเป็นอ่าเป็นกำลังใจให้ทุกคน ก็ก็ก็ไม่ได้มากได้นิดหน่อยก็ยังดีเนาะ ตอนนี้โมนาอยู่ยังไงโมนาก็ อยู่ได้ค่ะทำงานเนาะทำงานก็มีค่าเช่า ค่าเช่าที่ทำงานไอ้ค่าอ่าค่าเช่าอพาร์ตเมนต์ได้แค่นี้ก็โอเคแล้วค่ะ แล้วก็โมนาอยากจะมาคุยว่าเนาะอยากจะมาคุยว่า หาแฟนฝรั่งยังไงเนาะ หาแฟนฝรั่งยังไงสำหรับตัวโมนานะหาแฟนฝรั่งยังไง โมนาไม่ได้หาเองคนคนที่ได้มานี่คือโมนาไม่ได้หาเองนะถามว่าแต่ก่อนเคยหาเองไหมหา โมนาเคยหาแฟนฝรั่งเองไหมเคยค่ะเพราะว่า ก็เราตั้งใจอยากจะเดินสายฝอแล้วเนาะทำยังไงถึงจะได้สายฝอ โมนาลงไปอยู่หัวหินค่ะโมนาลงไปอยู่หัวหินเนาะ พอลงไปอยู่หัวหินโมนาก็ต้องหางานทำด้วยเพราะว่าโมนาไม่ได้มีเงินมากมายอะไรเนาะหนึ่งโมนาก็ทำงานที่ ที่สนามกอล์ฟแห่งหนึ่งเป็นแคชเชียร์เนาะเป็นแคชเชียร์สนามกอล์ฟแห่งหนึ่ง พอหลังจากนั้นมาโมนาก็เจอฝรั่งนะไม่ใช่ว่าไม่เจอนะก็เจอของประเทศอ่าประเทศอื่นๆเนาะ เจอประเทศสวีเดน เจอประเทศสวิตเซอร์แลนด์ แต่ทั้งหมดทุกคนเขาก็ดีนะคะสำหรับตัวโมนาก็เจอคนคนคนดีๆนะก็ก็เจอคนดีๆทั้งนั้นเลยเนาะ แต่ก็อยากจะบอกว่าอยากจะบอกและอยากเป็นกำลังใจว่าคนที่เดินทางสายฝอเนาะ ผู้ชายฝรั่งสายฝอก็ไม่ได้แย่กันทุกคนนะคะก็ไม่ได้แย่กันทุกคนเนาะก็ คนดีๆก็มีคนดีๆก็มีเราก็เลือกเอาเนาะ ถ้าเราอยู่ประเทศไทยเรามีสิทธิ์เลือกได้เนาะเราอยู่ประเทศไทยเรามีสิทธิ์เลือกได้เพราะว่าผู้ชายที่เขาไปเที่ยวคือเขาต้องการ ถ้าคนไหนเขาไปหาเมียคือเขาก็ต้องอ่า ลงไปในแหล่ง ในแหล่งท่องเที่ยวหัวหินหัวหินพัทยา ภูเก็ต อะไรแล้วแล้วแต่เนาะ ที่โมนาเคยเจออ่ะประเทศสวีเดนเนาะประเทศสวีเดน ขอพูด <laughs> ขอพูดถึงถึงอดีตเนาะขอพูดถึงอดีตเล่าเป็นความสุขสนุกสนานว่าทุกคนสำหรับโมนาก็ก็ไม่ได้ว่าเจอคนเดียวหรอกก็เจอหลายคนอยู่ แต่แต่ละคนที่เจอมา เราก็คิดว่าเขาดีแต่ถ้าเขาไม่เลือกเราเราก็เราก็ปล่อยไปถ้าเขาไม่เลือกเราเราก็ปล่อยไปทำไมเจอคนสวีเดนแล้วทำไมถึงไม่มาอยู่ที่ประเทศสวีเดนเนาะเพราะว่าคบกันมาสองสามปีนะประเทศสวีเดน สามปีสามปีสามปีได้เหรอ ได้ไหมอะ น่าจะได้อะประมาณสองสองสามปีแหละเนาะสองสามปีเจอกันอะสองสามปี เจอกันเขาเวลาเข้ามาประเทศไทย เราก็ดีใจนะสมัยนั้นที่ทำงานอยู่ที่ที่หัวหินเราก็ดีใจนะ คนไหนที่มีแฟนฝรั่งนี่มันอะไรที่แบบหืม มันมัน perfect <laughs> มัน perfect มันเลิศเนาะมันเลิศเนาะมันมีความสุขมันมียิ้มแย้มเนาะ มันมียิ้มแย้มว่าเราเจอแฟนฝรั่งแบบนี้เนาะ พอเราเอ่อคุยกันรู้จักกันเขาก็กลับไปหาเราทุกปีนะคะเขากลับไปหาเราทุกปีเนาะ พอเขากลับไปหาเราสองปี สองปีแรก ก็คือเรา แต่แต่สำหรับตัวเราเองอะ เราคิดว่าเขาก็เป็นแฟนเราแต่เป็นแค่ทางผ่านเพราะว่า โมนาจะตั้งตั้งสติและตั้งตั้งอ่าเขาเรียกว่าตั้งอะไรอุดมการณ์ของตัวเองอะ คนไหนที่แต่งงานกับเราคือผัวเราคนไหนที่ไม่แต่งงานกับโมนาคนนั้นไม่ใช่ผัวเนาะคนนั้นก็แค่เป็นอ่า ของคนอื่นเขาอาจจะเป็นของคนอื่นเขาอาจจะเป็นอ่าสามีของคนอื่นก็ได้ถ้าเขาไปแต่งงานกับคนอื่นแต่ถ้าเขายังคบกับเราถ้าเขายังคุยกับเราคนนี้ก็คือแฟนเราโมนาจะคิดว่าเป็นแค่แฟน อ่ะคุยต่อพอหลังจากพอหลังจากที่เจอกับคนอ่ะสวีเดนเนาะพอเจอกับคนสวีเดนนี่ก็ก็คุยกัน คุยกันเขาก็ไปมาหาไปมาไปทุกปีทุกปีอ่ะสองปี สองปี พอมาปีที่สามเขาก็มาคุย มาคุยเรื่องว่า เออ จะจะชวนเราไปอยู่ที่สวีเดนเนาะเราก็โอเคเว้ย มีผู้ชายชวนมาอยู่สวีเดนกูจะได้ไปเมืองนอกแล้วอะไรเงี้ยก็ดีใจเนาะก็ดีใจว่าจะได้ไปเมืองนอกก็ไปเตรียมทำเอกสาร เตรียมทำเอกเตรียมเอกสารไม่ใช่เตรียมทำเตรียมเอกสาร ก็มีใบเกิดใบยา ใบเปลี่ยนชื่อใบเปลี่ยนนามสกุลอะไรก็มีมีทั้งหมดที่เป็นเอกสารสำหรับประเทศไทยอ่ะมีทั้งหมด ก็เตรียมตัวเนาะเตรียมตัวจะ เตรียมตัวจะไปแต่พอใกล้ๆถึงวัน เขากลับบอกว่าพอใกล้ๆถึงวันเขากลับบอกว่า ไม่ทำแล้ว เราก็ไม่ได้ยินจากปากเขานะว่าทำไมไม่ทำแล้วเราก็เป็นคนที่ปากหนักเนาะไม่ถามว่าไม่สนว่าทำไมถึงไม่ทำ แต่เขาก็พูดว่า ฉันไม่ทำให้เธอไปแต่ฉันจะมาหาเธอทุกปีทุกปี เราก็โอเคไม่เป็นไรเข้ามาหาเราเราก็ยังเราก็ยังดีใจ ตอนนั้นก็ยังคบแค่คนเดียวตอนนั้นก็ยังคบแค่คนเดียวพอมาปีที่สองเข้าปีที่สามเขาบอกเขาจะพาเราไปอยู่ที่สวีเดน แต่เขาไม่ทำให้เราไปพอเขาไม่ทำให้เราไปเขาบอกว่าเขาจะมาหาเราทุกปีเราก็โอเคเขาจะมาหาเราทุกปีแต่บังเอิญเขามีเพื่อน <coughs> ขออภัยค่ะเขามีเพื่อน มีเพื่อนสวีเดนด้วยกันแล้วก็มามีเมียอยู่ที่ หัวหินเหมือนกันแล้วเมียเขาก็รู้จักกับเราเราก็รู้จักกันเราก็พูดคุยกันเนาะภาษา ถ้าเป็นถ้าเป็นอย่าง สมัยแต่ก่อนนะ อ่าไม่สมัยแต่ก่อนหรอกสมัยนี้ก็คงจะเหมือนกันละเมียเช่าเมียเช่าคำนี้ก็ยังน่าจะยังอยู่อ่ะเมียเช่าเมียเช่าฝรั่งอะไรเงี้ย แต่เราก็ไม่ใช่ว่าเออเมียเช่าฝรั่งนั่นแหละเออคราวนี้ พอนั้น พอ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 ว่าเขาไม่ทำให้เราไป แล้วเขาบอกเขาจะมาหาเราทุกปีเราก็เลยถามเพื่อนผู้หญิงคนนี้เพราะว่าเขาเพื่อนผู้หญิงคนนี้เขาจีบกับแฟนเขาแล้วเขาจีบกันนานแล้วเขาคงจะฟังกันรู้เรื่องมากกว่าเราแล้วภาษาสวีเดนก็ค่อนข้างจะพูดแฟน อ่าแฟนที่รู้จักกับเราไม่เก่งภาษาอังกฤษนะ ดีอ่ะไม่ว่าแต่เจอฝรั่งคนไหนเป็นแต่คนไม่เก่งภาษาอังกฤษ อ่ามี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 อยู่ประเทศหนึ่งที่เก่งภาษาอังกฤษแต่ยังไม่เล่าให้ฟังแต่ประเทศสวีเดนนี่ไม่เก่งภาษาอังกฤษเขาอายุเยอะแล้วแต่สเปคโมนาเป็นคนที่ชอบผู้ชายที่มีอายุ โมนาชอบ ฝรั่งที่มีอายุตั้งแต่ห้าสิบห้าขึ้น โมนาชอบแบบนั้น โมนาชอบชอบคนสูงอายุโมนาดูดูแล้วว่าคนสูงอายุมันมีความอบอุ่น หาย มันมีความอบอุ่นสำหรับเราเราก็เลยชอบตรงนั้นตั้งเป้าไว้เลยหนึ่งเป็นคนสูงอายุ สอง เป็น พ่อม่าย พ่อม่ายเขาเรียกพ่อม่ายพ่อม่ายแม่พ่อล้างพ่อม่ายพ่อล้างเพราะว่าดวงของเราอ่ะดวงของเราโมนาเกิดราศีสิงห์ต้องเจอผู้ชายต่างชาติที่หัวถึกแล้วก็เป็นพ่อม่ายพ่อร้างแล้วพอเราเจอแบบนั้นคือหนึ่งอะไรที่หมอเขาดูมาอะไรที่หมอเขาดูมาว่าดวงเราไปทางไหนถ้าดวงเราสามารถเดินทางต่างประเทศได้โมนาก็จะค่อนข้างเชื่อหนึ่งโมนาก็จะค่อนข้างเชื่อแบบนั้นแล้วก็ถามว่าถ้าเป็นพ่อไม้แม่พ่อไม้พ่อล้างเนี้ย พ่อไม้พ่อล้างเนี้ยก็ก็ก็ยิ่งก็ยิ่งดีอะไรเงี้ยเราก็โอเคส่วนมาก พอหมอเขาแนะนำมาอย่างนั้นเราก็ฟังหูไว้หูฟังหูไว้หูเนาะอะไรที่ดีเราก็ฟังเราก็เลยเชื่อตรงนั้นว่าเป็นพ่อไม้พ่อพ่อล้างคนสวีเดนนั่นก็ อ่าเขาเรียกว่าเมียเสียเออเมียเสียคนเดนมาร์กนี่ก็ก็เมียเสียเออโมนาเจอแบบนี้โมนาก็เลยมีอ่าคือใจชื้นขึ้นมาห้าสิบเปอร์เซ็นต์คนนี้ต้องเป็นของเราอะไรประมาณเนี้ยคนนี้ต้องเป็นของเราเนาะอ่ะต่อต่อต่อ พอหลังจากสวีเดนอ่าหลังจากสวีเดนที่ที่เขาไม่ทำ ไม่ทำไม่ทำวีซ่าต่อเนาะไม่ทำ ไม่ดำเนินการเรื่องวีซ่าต่อกับเราเราก็เลย เราก็เลยไปคุยถามเพื่อนเขาเพื่อนเขา เพื่อนเขาที่มีเมียคนไทยเขาก็เลยบอกว่าที่เขาไม่ทำให้เธอไปสวีเดนเพราะอะไรเพราะว่าเขาหวงเธอ เขาหวงเราหวงเราถ้าไปอยู่สวีเดนคือเขามีลูกที่อายุรุ่นราว อ่ารุ่นราวคราวเดียว หรือว่าใกล้ๆเคียงกับเรา หรือว่าใกล้ๆเคียงกับเราเขาเลยไม่อยากทำเรื่องให้เราขึ้นไปที่สวีเดน เขาเลยกลับมาหาเราเขาเลยบอกเขาจะมาหาเราทุกปีทุกปีเราก็เลยว่าโอเคพอเราเจอเหตุการณ์แบบนี้ปั๊บพอเราเจอเหตุการณ์แบบนี้ปั๊บเขาไม่ทำให้เราเราก็เลยคิดเอาละจากที่เราเคยคิดร้อยเปอร์เซ็นต์กับเขาว่าเขาจริงใจกับเราโมนาเริ่มถอยเริ่มถอยเหลือแปดสิบและเจ็ดสิบลงมาเรื่อยๆเนาะโมนาก็เริ่มถอยและทุกปีทุกปีที่เราคบกันสองปีสามปีเขาไปหาเราอะ ถามว่าเขาให้เงินเราเยอะไหมเขาไม่ได้ให้เงินเราเยอะนะสำหรับคนสวีเดนนะไม่ได้ให้เงินเงินโมนาเยอะแต่เขาให้โมนาทุกเดือน ถึงจะให้ทุกเดือนแต่โมนาก็ไม่เคยได้เยอะเพราะว่าเขาก็ไม่อยากจะให้เราเยอะเขาก็ยังไม่เชื่อใจอะไรในตัวโมนาเพราะว่าเราเป็นแค่แฟนกันเราเป็นแค่แฟนกันเขาไม่เชื่อใจเขาก็ให้เราแค่ประมาณเอ่อ ได้ค่าค่าเช่าค่าเช่าอพาร์ตเมนต์อะไรอย่างเงี้ยก็ได้แค่ประมาณนั้นเนาะเขาก็ได้ช่วยเราแค่ตรงนั้นเราก็มีงานทำเราก็ทำงานแล้ว แต่ไหนแต่ไรนะโมนาก็ไม่ได้เป็นกอบเป็นกำกับผู้ชายคนไหนเลยที่ว่าส่งเงินเป็นก้อนให้โมนาส่งเงินเยอะๆให้โมนาไม่เคยได้เป็นคนที่วาสนาไม่ดีต้องทำงานเท่านั้นสำหรับตัวโมนาต้องทำงานเลี้ยงตนเองเท่านั้นถึงมีแฟนฝรั่งเขาได้แค่ช่วยเรานิดๆหน่อยๆเนาะก็ได้แค่ช่วยเรานิดๆหน่อยๆ เอ่อจะจบยังไงเนี่ยตรงเนี้ยจะจบยังไงโมนาโมนาจะจบยังไงก็คือหลังจากที่ว่าพอพอทำพอไม่ทำวีซ่าให้เราแล้วเราก็เลยอืม ถ้าไม่ทำแล้ว เราก็แค่เป็นแฟนกัน เนาะ ก็ถือว่าหนึ่งถ้าทำวีซ่าถ้าเราไปอยู่เขาเราถือว่าเราเป็นเมียเนาะทำวีซ่าไปอยู่เขาถือว่าเราเป็นเมียแต่ถ้าว่าคุณมาหาเราที่เมืองไทยเราก็ถือว่าเป็นแค่แฟนและถ้าเราอยู่ที่เมืองไทยเป็นแค่แฟนเรามีสิทธิ์เลือกคนอื่นได้เนาะถ้ายังไงตรงนี้ก็แล้วแต่ถ้ายังไม่แต่งงานกับเราเราถือว่าเป็นแค่แฟน และเราสามารถเลือกคนอื่นได้ถ้าดีกว่าเขาถ้าดีกว่าเขาและมีโอกาสมาให้เรามีโอกาสมาให้เรา เราต้องรีบไขว่คว้าอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางว่าฝรั่งดีๆก็ยังมียังมีอีกเยอะเนาะวันนี้โมนาก็ขอฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้เนาะแล้วโมนาจะมาเล่าเรื่องของตัวเองเล่าเรื่องสนุกสนุกบ้างเรื่องอ่าสนุกสนุกขำๆของเส้นทางสายฝอของโมนาเนาะวันนี้เริ่มร้อนแล้ว <laughs> วันนี้เริ่มร้อนแล้วยังไงวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่มาให้กำลังใจและมาฟังสายฝอกับโมนาเนาะยังไงวันนี้ก็ขอเป็นกำลังใจ ให้ทุกคนให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงและก็ให้ทุกคนที่กำลังคุยกับสายฝอหนึ่งแวะมาฟังโมนาสักนิดเนาะว่าโมนาคิดยังไงทำยังไงกับสายฝอที่โมนาเดินมาถึงตรงนี้ เทคนิคเล็กๆหรือว่าไม่เล็กอาจจะเอาไปแค่ประกอบว่าวิธีการใช้ชีวิตสายฝอเป็นยังไงเนาะโอเคค่ะทางวันนี้คลิปจะยาวแล้วโมนาขอขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย สายฝอสู้ๆ